มาในคลิปนี้นะครับเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของความเร็วกันบ้างครับเรื่องของรถเมล์สาย 8 ในตำนานรวดเร็วทันเวลาปุ๊บปั๊บไม่ต้องรอเจ้าพ่อย่านลาดพร้าววิ่งยาวสะพานพุทธหยุดได้ใน 5 วินาทีเร็วรี่เหมือนกู้ภัยและอีกคำนิยามมากมายที่เขามีให้กับรถเมล์สาย 8 ที่ผู้โดยสารและชาวโซเชียลนั้นขนานนามให้กับเขานะครับเป็นความทรงจำไปแล้วนะครับสำหรับรถเมล์สาย 8 มีทั้งดีและก็มีทั้งไม่ดีและเมื่อปีพุทธศักราช 2556 นะครับกระทรวงคมนาคมได้จัดอันดับสถิติสายรถเมล์ที่ถูกร้องเรียนเข้ามาสูงสุดประเภทรถธรรมดาซึ่งปรากฏว่า 1 ใน 3 อันดับแรกคือผู้คนพูดถึงมากที่สุดก็คือรถเมล์สาย 8 สะพานพุทธแฮปปี้แลนด์โดยมีผู้ร้องเรียนเข้ามามากถึง 11 เดือนเฉลี่ยปัญหาร้องเรียนเดือนละ 20 ครั้งซึ่งเป็นสายรถเมล์ที่ถูกผู้โดยสารร้องเรียนบ่อยที่สุดมีการรายงานนะครับระบุว่ารถเมล์สาย 8 เตรียมต้องหยุดเดินรถในเร็วๆนี้เนื่องจากว่าไม่ผ่านคุณสมบัติในเส้นทางสัมปทานเดินรถ 77 เส้นทางของรถร่วมองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.นั่นเองครับเป็นการส่อแววว่าสายรถเมล์ที่หลายคนผูกพันกำลังจะจากไปหลากหลายอารมณ์บนรถเมล์สาย 8 นะครับเชื่อว่าหลายคนเคยสัมผัสมาแล้วรถเมล์สาย 8 เป็นขนส่งมวลชนขั้นพื้นฐานที่ทุกระดับต้องเข้าถึงและไม่ว่าจะอารมณ์ไหนๆหลากหลายชีวิตล้วนมีฉากนั่งรถเมล์เป็นส่วนประกอบยามมีความสุขเราก็จะนั่งยิ้มบนรถเมล์เพื่อเดินทางกลับบ้านเช่นเดียวกับยามที่โศกเศร้าเสียงรถเมล์วิ่งฝ่าสายลมจะปลอบประโลมหัวใจของคุณเองนะครับประสบการณ์บนรถเมล์ต่างคนต่างก็หลายรูปแบบนะครับที่ได้เจอกันแต่ถ้าจะหาสายรถเมล์ที่หลายคนมีประสบการณ์คล้ายๆกันหนึ่งในนั้นต้องมีรถเมล์สาย 8 นะครับซึ่งเป็นรถโดยสารสาธารณะทางแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธที่ชาวโซเชียลขนานนามให้เป็นรถเมล์ในตำนานครับรถเมล์สาย 8 ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า 90 ปีในความคุ้นเคยของผู้คนที่ขึ้นรถในอีกด้านมีปัญหาที่ถูกร้องเรียนตามมาอยู่เสมอครับเช่นขับรถช่องขวาไม่หยุดรับส่งขับเร็วปาดซ้ายแซงขวาเบรกแรงขับประมาทหวาดเสียว นอกจากนี้ยังเคยสร้างวีรกรรมอันเลื่องลือด้วยอุบัติเหตุจนปรากฏเป็นข่าวเช่นการทำสถิติก่อเกิดอุบัติเหตุ 2 ครั้งในรอบ 1 เดือนเมื่อมีนาคม 2557 ครับปัญหาของรถเมล์สาย 8 ที่ว่านี้เคยถูกขสมก.มีมาตรการควบคุมความประพฤติและมีรายงานว่าในช่วงที่ถูกคุมความประพฤตินั้นรถเมล์สาย 8 ได้รับผลสำรวจความพึงพอใจผู้ใช้บริการมากขึ้นทั้งข้อร้องเรียนก็ลดลงขับช้าไม่แซงและจอดทุกป้ายโดยเฉพาะพนักงานเก็บค่าโดยสารกิริยาวาจาสุภาพมากขึ้นเลยล่ะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีการมองว่าพฤติกรรมที่ดีนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองและพฤติกรรมแย่ๆก็กลับมาวนลูปกันอีกครั้งหนึ่งระยะทางที่รถเมล์สาย 8 วิ่งนั้นล้วนผ่านสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นหลายโรงเรียนในย่านลาดพร้าวห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลสถานที่เรียนพิเศษและหลายๆสถานที่นะครับซึ่งเปรียบเสมือนว่ารถเมล์สาย 8 วิ่งผ่านสถานที่ของผู้คนทุกเพศทุกวัยครับทั้งอารมณ์สุขเศร้าหรือเหงาจึงเป็นอารมณ์ที่ถูกคละกันในรถเมล์สาย 8 และในปี 2559 พจน์อานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับได้เคยสร้างภาพยนตร์ในเรื่องปาร์ต888 แรงทะลุนรกนะครับโดยได้นำเอาประเด็นรถประจำทางมาล้อเลียนซึ่งเมื่อใครๆเห็นก็ต้องนึกถึงรถเมล์สาย 8 แน่นอนครับนั่นจึงเป็นเหตุที่ว่ารถเมล์สายนี้มีเรื่องราวให้ผู้คนพูดถึงและนึกถึงกันมากหลายเรื่องเลยละครับเรามาดูประวัติของรถเมล์สาย 8 กันบ้างดีกว่านะครับรถเมล์สาย 8 มีอายุกว่า 90 ปีสำหรับรถเมล์สาย 8 นั้นได้รับอนุมัติเดินรถตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2475 โดยมีบริษัทนายเลิศจำกัดเป็นผู้ประกอบการรายแรกก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มบริหารรถเมล์เองเมื่อปี 2519 เส้นทางแรกของรถเมล์สาย 8 นั้นวิ่งระหว่างลานพระบรมรูปทรงม้าไปสะพานพุทธก่อนจะเปลี่ยนเป็นตลาดหมอชิดสะพานพุทธเมื่อปี 2498 และเปลี่ยนมาเป็นลาดพร้าวสะพานพุทธครับทุกวันนี้รถเมล์สาย 8 เป็นสัมปทานของบริษัทรถร่วมบริการรวม 3 รายประกอบด้วยบริษัทซับ 888 บริษัทไทยบัสขนส่งและบริษัทกลุ่ม 39 จากข้อมูลในช่วงก่อนโควิด -19 รถประจำทางสาย 8 คันแรกออกจากแฮปปี้แลนด์เวลา 3 นาฬิกาคันสุดท้ายออกจากแฮปปี้แลนด์เวลา 4 ทุ่มคันแรกออกจากสะพานพุทธเวลาตี 4 คันสุดท้ายออกจากสะพานพุทธเวลา 5 ทุ่มซึ่งเป็นระยะทาง 23 กิโลเมตรครับส่วนทางเดินรถเที่ยวไปเริ่มที่ตลาดแฮปปี้แลนด์วิ่งไปตามถนนลาดพร้าวจนถึงปากทางลาดพร้าวแยกซ้ายไปตามถนนพหลโยธินตรงไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแยกขวาไปตามถนนราชวิถีแยกซ้ายไปตามถนนพระราม 6 แยกโรงพยาบาลรามาธิบดีขวาไปตามถนนศรีอยุธยาไปสุดสายที่ใต้สะพานพุทธฝั่งพระนครขณะที่เที่ยวกลับจากใต้สะพานพุทธฝั่งพระนครแยกซ้ายไปตามถนนจักรเพชรแยกขวาไปตามถนนอัสดางแยกขวาไปตามถนนพระพิทักษ์แยกซ้ายไปตามถนนตรีเพชรแยกขวาไปตามถนนเจริญกรุงแยกซ้ายไปตามถนนจักรวรรดิถนนวรจักรแยกขวาไปตามถนนหลานหลวงโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วไปตามเส้นทางเดิมจนสุดเส้นทางที่ตลาดแฮปปี้แลนด์ระยะทางของรถเมล์สาย 8 จึงถือเป็นสายรถเมล์ที่ต้องวิ่งไกลทั้งในแง่ของระยะทางและระยะเวลากว่า 90 ปีที่รับใช้ประชาชนมา